เอาแล้วนะครับทุกคนก็วันนี้ก็อยู่กับผมเอง Black Cat ก็จะมาบอกเหตุผลว่าทำไมบางคลิปถึงมีเสียงบางคลิปถึง มีอะไรมันมีเหตุผลของมันอยู่ก็คือตอนกลางวันผมก็อัดไม่ได้กลางคืนมาก็อัดก็มีเสียงรบกวน เนี่ยตอนกลางวันเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูว่ามันเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวถ่ายให้ดู ถ้ามาถามว่าเฮ้ยมันคืออะไรอ่ะถ่ายมาไม่เห็นจะรู้เรื่องเลยเห็นแต่หลังคาเห็นแต่อะไรไม่รู้ บ้านกูข้างบ้านเป็นแบบบ้านติดกันแหละแม่งมีก่อสร้างสร้างเป็นบ้านน็อกดาวน์เจาะทั้งวันเลยวันนี้กูเรียนออนไลน์ไม่รู้เรื่องอ่ะ แล้วเป็นอย่างนี้มาแล้วเป็นอาทิตย์ขอโทษด้วยเพราะกามแม่งงั้นนั่นคืออัดไว้ตอนเช้าแล้วมาพากย์เสียงตอนเย็นต่อก็คือกูเรียนออนไลน์ไม่รู้เรื่อง อาจารย์เรียกขานชื่อเช็คชื่อตอนเช้าอ่ะอาจารย์เรียกไอ้เฮียนี่เจาะอาจารย์เรียกเฮียนี่เจาะกูไม่ได้ยินเสร็จแล้วเป็นไงอาจารย์เช็คกูขาดบอกแล้วกูก็ต้องมาบอกว่าอาจารย์ผมอยู่แต่ว่าผมไม่ได้ยินทำไมถึงไม่ได้ยินเน็ตไม่ดีเหรอคือเน็ตกูก็เล่นเกมได้มันก็เร็วอยู่นะไม่ใช่ไม่ดีคือไอ้เหี้ยเสียงรบกวนคือแบบไม่มีผลนะมีผลกับทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นอัดคลิปเล่นเกมหรือแม้แต่เรียนออนไลน์แล้ววันนี้แม่งก็มาเจาะเจาะทั้งวันเจาะแม่งตั้งแต่9 โมงเช้ายัน 4-5 โมงเย็นอ่ะเจาะจนโอ้โหกูไม่อยากจะอยู่บ้านอยากจะย้ายไปที่อื่นอ่ะ เอาเป็นว่าวันนี้มาระบายแค่นี้แล้วกันสวัสดีครับ